วีจิจะเอาไปไหนคะ โอ้ โอ้โหจะเอาไปไหน เอาไปรักษาใคร เอาไปรักษาใครคะ หืม เอายาไปรักษาใครลูก หืม รักษาป้า อาป้าช่วยอาป้าช่วย เออเดี๋ยวป้าช่วยป้าช่วยเหมือนที่วีจิบอกป้าช่วยป้าช่วยเอาไปรักษาใครคะ หืม หืม เอาไปให้ใครอ่ะ หืมโอ้จะเอาไปให้ใครคะ ฮะ เอาไปรักษาใครรักษาป้าก่อนเลยอ่ะนี่ โอเคไหม โอเค เย่ โอเคไหม ป้าต้องทายาอะไรบ้างอ่ะ โอเค โอเค นี่ ไปรักษาให้ก่อน <laughs> ตกใจว้าวว้าวว้าว เออ